สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะสวัสดีวันสงกรานต์วันที่ 15 วันสุดท้ายวันสงกรานต์แล้วก็อาจจะ late ไปพรุ่งนี้อีกวันที่ 16 อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ <coughs> โอ้เสียงจะแหบแล้วเดี๋ยวบุพี่ก็เสียงแล้วเนาะอ่ะบอกอะไรยากนี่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 เรามาดูไอศครีมครับผมในวันนี้มีไอศครีมนะครับเนาะโอ้โห ไอศครีมของ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศอเมริกาคุณณัฐกมลนะครับเนาะซึ่งให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะ จัดรถไอศครีม1คาราเบล1คันรถเนาะเมื่อวานนี้ก็เอาเข้าไปอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิต99 นางรำเมื่อวานนี้โอ้โหอิ่มหนำสำราญกันครับอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชแล้วก็ลูกชิ้นทอดด้วยนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณณัฐกมลนะครับเนาะ จากประเทศอเมริกา ซึ่งให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญเนาะเมื่อวานก็เอาลูกชิ้นทอดไป และก็รถไอศครีม2คันเนาะแต่ว่าวันนี้วันที่ 15 วันสงกรานต์ วันที่2เนาะก็ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสด เอาไอศครีมนะครับไผ่ทองไปอีก1คันรถนะครับเนาะโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ FC นี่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 มาสัมภาษณ์เจ้าของไอศครีม
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับผมอันนี้ก็ จัด1คันรถนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ FC
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
จากประเทศ
จากประเทศ
อเมริกาคุณณัฐกมลเนาะ
อเมริกาครับผมคุณนัทมน
เจ้าของไอศครีมก็เว้าผิดเว้าถืออยู่เอื้อเอื้อเอื้อเยอะครับว่าเป็นหยังครับ เพิ่นกะหากะ ไปไหมครับเพิ่นหากะไปไหมบ่เป็นหยัง แต่ว่าเดี๋ยวมีงานหน้านะครับเนาะก็ฝาก FC ไปด้วยไอศครีมไผ่ทองอยู่ที่บ้านอินเปกใกล้ๆเรานี่แหละก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาเนาะถ้า FC ที่อยู่ในช่องเสี่ยบอยหมูสดถ้าอยากได้ไอศครีมไปทำโรงทานอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชอย่าลืมติดต่อเข้ามาผ่านช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ได้เนาะหรือว่าจะผ่านช่องยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่อยู่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชก็ได้นะครับเนาะนี่คือไอศครีมไผ่ทองหวานมันหวานมันหวานมันไม่ขมนะครับแล้วไอศครีมเนี่ยบ่ขมครับแซ่บแซ่บเขาไปได้ตับได้ปอดพอจ้ากมาเสียบยังกระเดกกระดอกไอศครีมไผ่ทองครับบ้านอินเปงฝาก FC ไปด้วยนะครับเนาะอย่าลืมถ้าอยากได้ไอศครีมหรือจะผ่านช่องเสี่ยบอยหมูสดติดต่อครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 085 744 9957 ช่องเสี่ยบอยหมูสดเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอาเข้าไปให้อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชไม่ใช่ว่าจะเป็นงานบุญงานอะไรก็ได้ครับหรือว่าจะเลี้ยงเด็กๆในเนื่องงานวันเด็กหรือเทศกาลต่างๆอยู่ที่ตำบลกุลคำอินแปงเดี๋ยวผมจัดให้ครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีถ้าอยากเลี้ยงไอศครีมเนาะหรือว่าจะไปให้อพปลหรือเป็นงานเทศกาลงานวัดงานวาอยู่แถวนี้ถ้าได้เห็นช่องเสี่ยบอยหมูสดอ้าวเสี่ยบอยเสี่ยบอยเอาไอศครีมไปให้ป้าแน่ป้าก็อยากเฮ็ดโรงทานหน้าลุงพลแน่หรือว่าบ้านเสี่ยบอยหมูสดมีกิจกรรมวันเด็กเด่นนั่นเด่นนี่เรื่องไงติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเนาะ ที่เบอร์โทร 085 744 9957 ช่องเสี่ยบอยหมูสดฝาก FC ไปด้วยนะครับอ่ะมาเข้ามาใกล้ๆนี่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 ไอศกรีมไผ่ทองเนาะไอศกรีมไผ่ทองหวานมันหวานมันนี่ เห็นไหมครับรสชาติมันจะเป็นจังซี่ครับนี่ สีเหลืองสีขาว สีชมพู มีรสช็อกโกแลตหวานมันที่อยู่ข้างในจะโรยด้วยคาราเมลหน่อยนิดนึงทะเบียนบัตรเอาบอกให้มันดูดีคาราเมลประมาณนั้นนุ่มนุ่มนุ่มนี่ละหวดนี่ละ <laughs> บอกให้มันกูอินเตอร์นี่จังหน่อยคาราเมลวาซานอ้าวแซ่บนี่ครับเนาะไอศครีมไผ่ทองนะครับเนาะนี่หวานมันครับ รส แซ่บไอศครีมไผ่ทองแซ่บฝากไว้ด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้ไอศครีมติดต่อเข้ามา ที่เบอร์โทร 085 744 9957 นะครับเนาะอ่ะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาอีกครั้งหนึ่งคุณณัฐกมลเนาะจากประเทศอเมริกาเนาะครับเนาะเป็นอย่างไรมาจากไหนก็ฝากไว้สักนิดนะครับเนาะงูอยู่บ่งูอยู่บ่ผู้ใดอยู่ข้างๆช่องเสี่ยบอยหมูสดเนาะ วันนี้ก็คือแม่ปุ้ยมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดเนาะ ได้ รับโทรศัพท์จาก FC ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วครับท่านเนาะให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญเนาะ ไปทำโรงทาน อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราช วันนี้ได้ยินข่าวว่ามีกีฬาอีกโอ้โหก่อเจดีย์ทรายอีกเนาะก็เลยผู้ใหญ่ใจดี ผ่านช่องเสี่ยบอยหมูสดให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดกับแม่ปุ้ยเป็นสะพานบุญ ไปแจกอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราช
ขนมจีน
ไปทำขนมจีนครับ ไปทำขนมจีนวันนี้อ่ะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณแม่เพชรสมรคุณแม่เพชรสมร คุณแม่เพชรสมร
อีกแล้วติดว่า
ชัยพร คุณแม่เพชรสมร
ฝากขอบคุณอะไรฝากขอบคุณอะไร
ขอบคุณค่ะคุณแม่เพชรสมรชัยพรค่ะหลายๆค่ะ
ชัยพร คุณแม่เพชรสมรชัยพรชัยพรจากประเทศอเมริกา โทรมาหาผมตั้งแต่6:30ว่ามาละคนกิ้งลุก โอ้ย ตื่นและบ่เสี่ยบอยเสี่ยบอย แม่อยากใส่เสี่ยบอยอีกเด้อเพิ่นว่าไปเฮ็ดโรงทานให้แม่อีกเนี่ยอยู่หน้าลุงพลบาดมื้อนี้เขาก่อเจดีย์ไส้ อยากให้พี่น้องทั้งบ้านจำปาดงเพิ่นมาร่วมงาน ให้เพิ่นได้กินอิ่มหนำสำราญปู่ปาริจิตของเฮาเพิ่นว่า เพชรสมรชัยพรจากอเมริกาเนาะมื้อนี้ก็นี่ ชักดาบออกมาเลย เน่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 จ่ายเสียเสียพูดอ่ะโอ้ พูดอ่ะพูดอ่ะ
ใจสดงดเชื่อ
จ่ายสดงดเสื้อเบื่อท่วงนะพูดอ่ะ5,000 บาทครับ 5,000 บาทจะมอบให้แม่ปุ้ยไปทำโรงทานขนมจีน ของคุณแม่เพชรสมรชัยพรจากประเทศอเมริกา อเมริกา FC ผู้ใหญ่ใจดี FC ลุงพลป้าแตนและก็เป็นสายปู่ปาริจิตนาคราชทั้งบ้านจำปาดงเนาะให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญให้แม่ปุ้ย ไปเฮ็ดโรงทานขนมจีบขนมจีบบ้านเฮาก็เอิ้นข้าวปุ้นเนาะ
ปุ่น
ผมบ่ฮู้ว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นเอิ้นว่าจังไดอยู่ต่างประเทศครับมื้อนี้ก็ผ่านมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดให้เป็นสะพานบุญไปเฮ็ดโรงทานขนมจีบจำนวนเงิน
เออ
5,000 บาทครับ 5,000 บาท เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันว่า 5,000 บาทขนมจีนสิอิ่มหนำสำราญกันจังไดโปรดติดตามรับชมคลิปช่องเสี่ยบอยหมูสด
เออต่อไปวันนี้
ต่อไปอ่ะฝาก FC ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนึงครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม ไป
โอเค
เอาคนป่วยอาชีวะเสียงดังบ่ได้เนาะเป็นเสียงแหบๆอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็คันคอเบิ่ละล่ะ
มองไง
คุณแม่เพชรสมรชัยพรเบิ่งดูนี่ข้อลูกไส้ แหบไปแล้วเมื่อคืนก็นอนละเมอ
นี่แหละ
นอนละเมอคุณแม่เพชรสมรชัยพรชัยพรคอแห้งเบิ่ละล่ะวันนี้ก็เชิญชวนเนาะครับเนาะ
เสียบัว เสียบัวกินน้ำเยอะ
FC พอตอแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะครับเนาะไปกินโรงทานเนาะครับเนาะโอ้โหอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเนาะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดี จากประเทศอเมริกาเนาะคุณณัฐกมลเนาะ ทำโรงทานไอศกรีมเนาะครับเนาะแล้วก็คุณแม่เพชรสมรชัยพรชัยพรพร้อมเนาะเพิ่นกะเฮ็ดโรงทานขนมจีนเนาะครับเนาะถ้าภาษาบ้านเฮาก็คือโรงทานข้าวปุ้นครับขนมเส้นเฮานี่ล่ะ <laughs> เสียงก็อยากแหบแดงจังหน่อยเด้อคุณแม่เด้อ FC ทุกคนเนาะครับเนาะลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายสุขุสุคนเนาะครับเนาะเบิ่งแง่งเบิ่งแง่งกันเด้อครับเด้อเบิ่งแง่งกันลูกหลานนี่แหละครับโอ้ยลูกบอยน้องบอยนี่แหละครับลูกชายก็เสียงแหบแล้วเด้อคุณแม่เอ้ยเอ้าเบิ่งแง่งกันเด้อเบิ่งแง่งกันเด้อคอก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้เอ้าเป็นจังไดกะฝากไว้เด้อครับเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนบ้านใกล้เรือนเคียงครับอย่าลืมครับอย่าลืมไปวังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงครับมีโรงทานครับมีโรงทานไอศกรีมมีโรงทานขนมจีนข้าวปุ้นนี่แหละครับเนาะ ทางบ้านเฮานี่แหละครับเนาะอยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะจากประเทศอเมริกาเนาะครับอ๋อคุณณัฐกมลละกะคุณแม่เพชรสมรไสยพรไสยพรคุณแม่เพชรสมรไสยพรไสยพรเนาะครับเนาะอ้าวเป็นอย่างไรกะฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีนะครับเนาะโปรดติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะเป็นขวัญและกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เทศกาลมานี่ก็ข้อแห้งข้อแห้งเบิ่แล้วพูดเอา โอ้ยเว่าหลายใหญ่ห่างนะครับเนาะเอ้าสุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของปีของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะ สวัสดีเทศกาลวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะขอให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุคนนะครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์มีโชคลาภทุกคู่ทุกคนในช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะเอ้าเบ้าหลายใหญ่ห้างสุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของปีของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หลายคนอาจจะมองข้ามมันไม่ใช่มาลงมองข้ามนะครับเนาะเศรษฐีใหญ่มาแล้วอยู่ที่บ้านกุดคำอ้าวสาธุเด้อปู่ปาริจิตครับงวดนี้ดลบันดาลให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดลูกหลานปู่ปาริจิตถูกหวยรวยเบอร์ได้เด้อรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่อ่ะ ลูกสร้างก็เอารถไปแห่แต่เราไม่มองข้ามเนาะ มาดูมาดูมาดู นี่ รถคันนี้นะ รถคันนี้ไปแห่เทศกาลวันสงกรานต์ชวนพ่อแม่พี่น้องเบิดอำเภอเบิดตำบลว้าย หารู้ไหมว่าเส้นผมบังภูเขาครับเศรษฐีที่เกิดขึ้นแล้วครับอยู่ทั้งบ้านจำปาดงกุดละคำนี่ล่ะลูกหลานปู่ปาริจิตนี่สิซื้อหวยตัวพี่น้อง FC มาเบิ่งเขาสิซื้อตัวไหนนี่เบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อถ้าในคลิปนี้ถ้ามันออกตัวนี้แสดงว่าเศรษฐีอยู่กุดละคำแล้ว <laughs> นี่ใส่ นี่ตัวนี้ นี่537เอาดึงเลยดึงเลยเอาดึงขอดึงปึ๊ก
มันมีเก่าเลยเก้าเก้า
ใส่ โอเคเอาตัวนี้เนาะ เอาคอยเอาใบเดียวได้บ่คอยอยากแบ่งให้หมูเพิ่นถือพร้อมเฮ้ยมันจุ่มเลยป่ะ
973 937 973 937
เอ้า ใส่เอามันเหลือใบหนึ่งบอก
ครับผม
เอากระเทือนให้ว่าลายใหญ่ห่างในก็เป็นซ่องเสียบ่อยหมูสดแล้ว จัดติ่มไปเลยมันถือรถคาราเบลไปเลย <laughs> นี่มาดูมาดู มาดูนี่
ซูมไปที่ป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนรถนี่เห็นไหม
นี่นะ
ป้ายทะเบียนรถนี่ เอาไปแห่ไงวันงานปู่ปาริจิตเมื่อวานนี่นางลำ599นางลำ599บ่มี นี่มีแต่เจ็ดเจ้าก็บ่เป็นหยังกูอาจจะให้โชครถแห่นี่ก็ได้นี่มาดูมาดูมันจริงรถแห่หรือเปล่านี่ ปู่ปาริจิตครับปู่ปาสาธุเด้อสาธุเด้อปู่เอ้ยให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อเนี่ยเนาะเอาให้ของขวัญปีใหม่ให้ลูกให้หลานให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อสาธุถ้าไม่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยายจะซื้อรถมาไว้แห่อยู่ดอกปีหน้าฟ้าฝนใหม่ให้มันยิ่งใหญ่อลังการกว่าเก่าเบสให้มันเต้นหัวใจตึ๊บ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 นี่อันนี้ดอกมันหน่อยลำโพงมันหน่อยปู่ก็เห็นตัวไปนะผมตั้ง2-3 มื้อเปิดแห่ เสียงมันบ่ดังปูดนบันดาลให้ผมถือลอตเตอรี่ผมสิซื้อรถแห่เลยรถแห่ช่องเสี่ยบอยผู้สดแห่ปู่ปาริจิตให้มันดังก้องประเทศก้องโลกไปโลดเด้อปู่เด้อสาธุไอ้ถูกหวยเลยเบอร์ปู่เอ้ยสาธุโอ้ยังเย็ก
เอารางวัลมาให้ค่ะ
คอยซื้อแล้ววังยานี่นะ
ที่เราเช้าอีกค่ะ
ซื้อแล้วเขาอีก
จ้า673 นี่สวยๆค่ะ
โอ้ใส่มาเบิ่งอีกดูมาอีกแล้ว
เฮงๆมัน
วังยาคอยก็ซื้อไปแล้ว3 ใบแล้วจะมาอีกแล้วเอ้า
ไม่อีกแล้วค่ะเหลือใบเดียวได้บัดนี้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังซื้อซอยคอยลูกหลานปู่ปาริจิต
จ้า
เสี่ยบอยวิวอารมณ์ไง
มื้อนี้ จัดเต็มเลยอ่ะเป็นยังไงปู่ก็ได้ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานเด้อให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ให้ได้รถแห่เด้อปู่เด้อปู่ปาริจิตให้ได้รถแห่รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อถ้าออกตัวนี้แหละนี่อยู่ในคลิปนี่ ถ้าแม่นถือนี่แสดงว่าเศรษฐีไม่เกิดขึ้นแล้วลูกหลานปู่ปาริจิตเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่ดิ สาธุไอ้ถึงอีหลีปู่ สิได้รถแห่ สิได้รถแห่นำบ้านนำเมืองเขาปู่ เอาเป็นจังได๋กะดลบันดาลให้ลูกให้หลาน ให้ถูกหวยเด้อเบอร์เด้อ ปู่ปาริจิต สาธุ เอาไป 100 บาท โอเค